ทำอะไรคะยายติ๋ม
เก็บมะรุม มะรุมปอกแกงปอกขาย
โอ้มะรุมมะรุมเนื้อนี่เนี่ย
มะรุมเนื้ออร่อยนุ่ม
ดูดู ดู ดูพี่น้อง
ฝักใหญ่
มะรุมยายติ๋มปลูกอ๋อ
แล้วก็หักในต้นนี้
ต้นไหนต้นนี้นะ
ปอกมาแค่นี้
มะรุมเนื้อ
จงไว้ด้าน
นี่ ไม่ได้แก่นะเนี่ย มีแต่เนื้อ ต้นไหน
นะตามก่อนตามก่อน
มีหน่อเดียวนะ
ได้หนออยู่แต่
อย่างงามเนาะ
เอามาแค่นี้
ก็งามเกิน เนี่ย
เออปลูกเยอะๆจะได้ไม่ต้องไป
หน่อลวกจากเขาแต่เนี่ยเอามาปลูกไว้กับบ้านแม่มันอยู่กับบ้านคือมันงามเกิน แอบดูคนเฒ่าเก็บของ
เอาเลยไม่ของมาลุมมา
ไปทำกับข้าว
แดงกัน
มาดูที่รถ
แล้วก็ไม่มีตั้งถุง
ไหน ขี้เหล็ก เก็บขี้เหล็กไป ทำกับข้าว ขี้เหล็กปลูกไว้แค่นี้แหละจ้ะนี่ 2-3 ต้นนี่ก็ได้แกงขายได้หมอหนึ่งเนี่ย คนเต่าอยากโชว์น้อยหน่ายแก
หน่วยใหญ่
น้อยหนา น้อยหนาบ้าน
หน้าบ้าน หนังหวาน
บ้านเองเรียกอะไร
ไม่นาหนัง
เรียกนี่แหน่ไม่ใช่ไหม
นี่แหน่หนัง
<laughs> ภาษาโคราชเรียกนี่แหน่เลยจ้ะ ภาษาบ้านฉันเรียกหน่วยนี่แหน่
นี่แหน่นี่แหน่หนัง
นี่ นี่ทีมชอบกิน
สุกแล้วนะ
อันที่หน่วยใหญ่ๆปากช่องยังมีอยู่ไหม
ต้นอยู่ตรงข้อไก่นู่นนะ
เนี่ยเดี๋ยวเดินไปดูเนาะจะมีหน่วยไหม
ดูมันดู
เดี๋ยวพาไปดูนี่แหน่หนัง
อันนั้นลูกใหญ่
นะ
ต้น
อันนี้มันยังไม่นี่นะ ยังเก็บไม่ได้นะ
ก็ พอได้เยอะ ตัวลูกจะดีกว่า
อันนี้น้อยหน่าปากช่องแต่ไม่มีลูกหรอกจ้ะ ลูกมันยังใหญ่เลยได้แนวเนี่ย แต่เสียดายมันไม่มีลูก อันนี้หน่อ กระทือเนาะ ไม่รู้เขาเรียกกันยังไงแต่ว่า บ้านนั้นเขาเรียกหน่อกระทือ มันจะออกฉุนๆแต่อร่อยนะชอบกินมากเลย ต้มก็ได้กินสดก็ได้ กินก็ส้มตำยิ่งอร่อย นี่ไงเจอแล้ว น้อยหน่าปากช่อง แต่มันยังเป็นลูกมันยังเล็กอยู่ ถ้ามันแก่เต็มที่เนี่ยโอ้ลูกยังใหญ่เลย เนื้อยังเยอะ
ลงไปทาง ไม่กินนอนนะแม่ไม่ฮัก
ไหนคือไม่ฮักมัน
มันต่ำยังให้มันแก่
อืม
ลงไปทางนั้น ลงไปต่ำ
เออลงอย่างอยาก
ไม่ยากดอก นี่ทางลงนี่นอนมัน ลงไป
อยากโชว์อ่ะอยากโชว์หน่อลวก เอ้ยอยากโชว์หน่อลวกบนเขามาปลูกอยู่บ้าน
ลงไปทางนี้ เอามากิน
นี่ หน่อลวกบนเขา แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่บนเขาแล้ว เอามาปลูกอยู่บ้าน อย่างงาม ต่อไปก็ไม่ต้องขึ้นเขายากเนาะ
ใช่
<laughs>
แล้วจะทำปลูกเป็นแถวนี่เลย
เนาะ
พวกแนนจะได้สบาย
อืม
จะไม่ต้องขึ้นเขา
เอาแต่ขึ้นเขามันก็ได้ประจนภัยดีเด้
ลำบากกับพวกแม่ว่าลูกลำบาก
สนุกดีเด้แม่ เพลินดี คนเฒ่ากลัวลูกลำบาก เอามาปลูกไว้บ้านแล้ว ไม่ให้ขึ้นเขาแล้ว
ไม่ให้ขึ้นแล้ว
มะเขือ
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรมา
ปลูกทุกอย่างเนาะ อะไรกินได้ปลูกหมดเลย เดินเข้ามาอะไรก็เก็บกินได้หมดทุกอย่าง
นี่นะต้นเดียวนี่ก็อิ่มได้ครอบครัว
อืม เนี่ยต้นเดียว เพื่อนๆดู ต้นเดียว
เห็นลูกมันมากิน
ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ บ้านนอกเกษตรกรเนาะ บ้านเกษตรกร
คนมะกรูด
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ